ไปต่อนะฮะอเล็กธีรเดชก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์กับคู่จิ้นต่างวัยกับจอยรินลณีนะฮะเขาพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวปิดตำนานคู่จิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีข่าวของชมพู่อารยานะคะก็ไม่รู้ว่าที่ยอมลดงานในวงการบันเทิงลงไปเนี่ยเพราะคำสั่งของคุณสามีหรือเปล่า
เพราะตั้งใจจะปั๊มเบบีในปีหน้าทำให้ซุปตาสาวชมพู่อารยาเตรียมเคลียร์คิวงานในวงการบันเทิงให้ลดลง ซึ่งนอกจากหนังขายขำจำเนียร วิเวียน โตมรที่เตรียมลงจอปลายปีนี้ ละครที่กำลังถ่ายอยู่ก็เหลือเพียงแค่ 10 คิวเท่านั้น จะมีคนแอบมาว่าที่เธอต้องลดงาน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคำขอร้องจากคุณสามีน็อต วิศรุตที่อยากให้สาวชมทุ่มเทเวลาให้ครอบครัวอย่างเต็มที่ค่ะ
ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะชมว่าคือต่างคนก็โตแล้วก็รู้ว่ามันต้องอะไรสำคัญที่สุดไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าโอ๊ยหยุดทุกอย่างไม่ให้รับงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ บางแหล่งก็เมาส์กันเกินแบบพูดแบบเหมือนกับว่าจะให้แบบไม่รับอะไรเลยทางผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็มีสายแบบว่าไหว้พงไหว้พระบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็หาข้อมูลแล้วก็อะไรที่เราคิดว่ามันน่าเชื่อถือทำได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยมีวิจัยอะไรที่ยืนยันแน่นอนอะไรเงี้ยว่าอะไรเงี้ยชมก็อ่ะโอเคอะไรเงี้ย